Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ ผมโดมนะครับจากร้านเวสป้าเอกสกูตเตอร์นะครับสาขาวัชรพลนะครับ วันนี้นะครับเรา จัดรถพิเศษนะครับเป็น Sprint 150 นะครับ ABS-S นะครับสีดำด้านนะครับที่แต่งดุแบบนี้นะครับแล้วก็แฮนด์ดรอปด้วยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 15 นะครับจาก EP ที่แล้วนะครับท้ายคลิปที่เราบอกว่าเราจะจัดแฮนด์ดรอปนะครับสายซิ่งนะครับไม่ควรพลาดนะครับสำหรับในส่วนของแฮนด์ดรอปแบบนี้นะครับแล้วก็จัดเป็นงาน Kevlar ทั้งชุดหัว drop เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่า ตัวรถนะครับที่เราทำออกมานะครับ custom ออกมาแบบนี้นะครับเป็นแบบไหนนะครับนี่นะครับชุดบนนะครับลูกค้าบอกว่านะครับขอให้เป็นงานแบบ Kevlar ทั้งชิ้นเลยนะครับทุกชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ปไฟหน้านะครับส่วนของฝาครอบนะครับบนล่างนี้เป็น Kevlar หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของบังไม้นะครับด้านตรงข้างบนนะครับเป็นงาน Kevlar หมดเลยนะครับสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ฟิล์มไฟหน้าติดเป็นสี smoke นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของบังแต่ที่ขอเป็น Kevlar ด้วยนะครับแล้วก็ใส่เป็นโลโก้ตัว P นะครับสีดำแบบนี้ สติกเกอร์นะครับที่เป็นโลโก้เวสป้าทุกชิ้นเราจัดเป็นงานสีดำหมดเลยให้เข้ากับตัวรถนะครับซึ่งจะลอกสติกเกอร์ที่เป็นสีอื่นออกไปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวแต่งของเลเวล10นะครับที่จะเป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับด้านหน้าสวยงามนะครับเป็นไฟสีขาวนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นชุดสี smoke เลเวล10ตัวนี้ชุดหนึ่ง 6,800 นะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างนะครับในส่วนของระบบของโช้ค คันนี้เราเป็นโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับเป็น ซื้อพร้อมออกรถนะครับจะได้ส่วนของโช้คเนี่ยราคาปกติ 6,900 ลด 20% เลยนะครับเหลือแค่ 5,500 นะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วงานดำรอบคันนะครับ ตัวรถเนี่ยเรา จัด พิเศษฟรีอยู่แล้วนะครับในส่วนของคิ้วงานดำที่เราเก็บเล่นงานดำให้นะครับก็จะมีเป็นคันนี้ก็จะเป็นขอเป็นดำเงานะครับ เป็นฝาครอบโช้คดำเงาคิ้วบังลมดำเงานะครับ ดูรายละเอียดด้านข้างนะครับมาถึงด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับใส่ตรงตีนเป็ดเพิ่มด้วยนะครับ เป็นแบบโลโก้เวสป้านะครับแล้วก็มีแข้งฝาครอบสายพานนะครับเป็น powder coat นะครับที่จับหลัง powder coat นะครับนี่มาดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ใส่ของเลเวล10เหมือนกัน ไฟท้ายของเลเวล10อยู่ 5,600 นะครับ5,800 นะครับชุดหนึ่งนะครับเป็นสีแบบนี้นะครับเป็นสี smoke นะครับจอดแดดจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงเวลาเบรกปุ๊บก็จะเป็น ฟันขึ้นมาแบบนี้ พอเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีแบ่งครึ่งด้วยนะครับด้านบนนะครับ นี่สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับมาดูด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาครอบท่อก็จะเป็น powder coat เหมือนกันนะครับโลโก้พวกนี้เราตัดเป็นสีดำหมดเลยโลโก้ Sprint นะครับรอบคันอยู่ 1,200 บาท ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์ใช้เป็นของเซริโอนี่นะครับคู่หนึ่ง1,550 บาทนะครับซ้ายขวาแล้วก็มีกระจก RCB นะครับเป็นกระจกปลายแฮนด์กระจกปลายแฮนด์ตัวนี้ 1,250 นะครับสวยงามมากตัวนี้ใช้ ขายดีนะครับแต่ตอนนี้เราใส่ให้เป็นกระจกลงนะครับจะได้เป็นสายซิ่งนะครับปกติแล้ววางไว้ ด้านบนนะนี่เอาไว้สำหรับสายหมอบเลยใครที่แบบว่า ชอบรถแบบสไตล์แบบนี้นะครับเป็นแฮนด์ดรอปอย่างนี้นะครับแบบเวลาซิ่งนะครับพร้อมหมอบได้เลยนี่ จัดเต็มนะครับคันนี้ใช้งบประมาณ 30,000 กลางๆนะครับ 30,000 กลางๆในจัดเซตแบบนี้ออกมานะครับได้ ครบสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ใครลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถสวยๆงามๆแบบนี้แล้วก็ custom แบบพิเศษนะครับ มาหานะครับที่เราได้เลยนะครับน้องโดมนะครับเวสป้าเอกสกูตเตอร์สาขาวัชรพลนะครับน้องโดมจัดให้นะครับเบอร์โทรนะครับ 090-970-7428 นะครับอยากได้รถดีๆนะครับก็ทักมานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับตอนนี้มี ผู้ชมมากกว่าประมาณ 3,500 กว่าคนแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับว่าจะมีรถแต่ง อะไรนะครับที่สวยๆงามๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ EP หน้ารู้สึกจะเป็นสีเหลืองนะจัดแต่งเต็มเหมือนกันไม่แพ้คันนี้เลยนะครับอยากได้งบประมาณเท่าไหร่อยากจัดแต่งเท่าไหร่นะครับซื้อพร้อมออกรถแต่งสวยๆได้เลยนะครับทักมาหาเรานะครับน้องโดมจัดให้แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ